เข้ารับบริการที่ธนบุรีพานิชดียังไง มีคนช่วยเหลือดูแลตลอดระยะเวลาเข้ารับบริการ บริการพื้นที่รับรองลูกค้าให้คุณได้พักผ่อนและนั่งทำงาน ระหว่างรอรับบริการอย่างเพลิดเพลิน ตรวจเช็คทุกขั้นตอนตามมาตรฐาน Mercedes-Benz แม่นยำ รวดเร็ว พร้อมเสิร์ฟเมนูอาหารและเครื่องดื่มสุดพิเศษสำหรับคุณโดยเฉพาะ มีที่ปรึกษาด้านการบริการคอยให้คำแนะนำอย่างตรงจุด คลายทุกข้อสงสัยตรวจสอบได้อย่างแม่นยำ เพราะทุกคันคือความผูกพัน ธนบุรีพานิชพร้อมดูแลอยู่เสมอ พร้อมคอลเลกชันสินค้าลิขสิทธิ์แท้จาก Mercedes-Benz ให้คุณได้เลือกเป็นเจ้าของ ที่นี่เรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ ส่งต่อประสบการณ์ยาวนานกว่า แปดสิบ ปี หมดห่วงทุกความกังวลเรื่องรถเมื่อมีธนบุรีพานิชคอยดูแล ส่งต่อความเชี่ยวชาญสู่สุดยอดประสบการณ์การรับบริการของคุณ ธนบุรีพานิช